นายแพทย์จตุรงค์ได้อภิปรายก่อนนะครับหลังจากนั้นที่ปรึกษากรรมาธิการนางสาวจิราพรจะขออนุญาตต่อจากนั้นอีกท่านหนึ่งนะครับขณะนี้มี
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายแพทย์จตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์
เชิญนะครับเชิญครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย ผมเองต้องขอกราบขอบคุณท่านประธาน ที่ให้โอกาสผมได้อภิปรายและขอนำเรียนว่าถ้าเกิดอภิปรายเกินเวลาไปบ้างสักเล็กน้อยก็ขออนุญาต ท่านประธานครับ วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเราได้ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายน โดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพวกเราเสนอยติถึงเก้ายติ ขณะนั้นผมเองเป็นหนึ่งในนั้น ที่ได้เสนอยติเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องเร่งด่วน ที่พี่น้องประชาชนกำลังเฝ้ากังวลและติดตามเรื่องของเรื่องของปัญหาเมล็ดพันธุ์ข้าวเรื่องของปัญหา เรื่องยา เพราะฉะนั้นวันนี้กรรมาธิการได้ดำเนินการโดยได้ประชุมกันโดยท่านประธานวีรกรคำประกอบและอนุฐานุอีกสามท่านแล้วเนี่ยผมเห็นว่าได้ทำมาค่อนข้างที่จะดี แต่ประเด็นที่ผมเองจะนำเรียนและขออภิปรายเพิ่มเติมก็คือ ในช่วงนี้ ประเทศที่เข้าร่วมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดประเทศหลังจากอเมริกาถอนตัวไปเมื่อปีหกสิบในสิบเอ็ดประเทศนี่มีเจ็ดประเทศเท่านั้นที่ลงสัตยาบันดำเนินการจริงๆคือญี่ปุ่นแคนาดาเม็กซิโกออสเตรเลียนิวซีแลนด์สิงคโปร์และเวียดนามอีกสี่ประเทศไม่ได้ลงสัตยาบันกำลังอยู่เปรูชิลีมาเลเซียและบรูไน แล้วก็ในสองประเทศที่เราไม่มี เอฟ ที เอ คือแคนาดากับเม็กซิโกซึ่งในการดำเนินการเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีโอกาสทำ เอฟ ที เอ ในส่วนสองประเทศนี้ได้ ท่านประธานครับจากการที่คณะกรรมาธิการได้ดำเนินการนั้นผมเองค่อนข้างที่จะบอกว่าเห็นด้วยกรรมาธิการและก็อยากเน้นย้ำว่าเราต้องทำความจริงความกระจ่างให้ปรากฏ กรรมาธิการได้เสนอเรื่องหนึ่งต้องมีความพร้อม รัฐบาลต้องมีนโยบายงบประมาณสนับสนุนบุคลากรและให้มีข้อมูลในการสนับสนุนอย่างเต็มที่อันที่สองถ้าเกิดมีการเจรจาจริงจะต้องให้ประชาชนที่ ต้องฟังความเห็นรอบด้านประชาชนโดยเฉพาะเงื่อนไขอ่อนไหวเนี่ยต้องให้เขารับรู้ตลอดเพราะเขาไม่มีโอกาสจะมาอยู่บนเวทีโลกได้ ประเด็นที่สามก็คือเรื่องของการตั้งกองทุนตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่ายังไงก็ต้องมีกองทุนเยียวยาสำหรับผลกระทบทางด้านลบที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเกษตรกร นะครับผมก็ขออนุญาตอภิปรายในเรื่องของหนึ่งในส่วนของภาคเกษตรนะครับการเกษตรและพันธุ์พืชเนี่ยประมาณ สองสาม ประเด็นแล้วก็เรื่องของ สาธารณสุขนะครับการแพทย์แล้วก็เรื่องของ เรื่องของเศรษฐกิจสังคมเรื่องเกษตรที่เป็นหลักจริงๆท่านประธานครับก็คือประชาชนกังวล วิถีชีวิตของชาวบ้านในเรื่องของการถูกรอนสิทธิ์นะครับในการใช้พันธุ์พืช การทำแหล่งจากการเข้าเป็น ยูป๊อปหนึ่งเก้าหนึ่ง ซี พี ที พี แล้วเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์มากน้อยแค่ไหนรู้การจดพันธุ์พืชพันธุ์ใหม่ ตรงนี้วิถีชีวิตจริงๆเนี่ยเราต้องทำให้เขาทราบจริงๆว่ามีความกังวลจริงๆ เพราะว่าเกษตรกรก็อยากได้เมล็ดพันธุ์ที่มีผลผลิตที่ดี อย่างเช่นข้าวหอมมะลิเนี่ยก็อยากได้ราคาอยากได้ผลผลิตจากเนี้ยแค่ สามสี่ร้อย ถ้าเขาเกิดมีนักปรับปรุงพันธุ์ไปทำผลผลิตได้ห้าหกร้อย แล้วเราซื้อเข้ามาหนึ่งครอบ มาเพาะปลูกครอบต่อไปเนี่ยกังวลเหลือเกินว่าจะไม่สามารถเก็บพันธุ์นี้ไปปลูกในฤดูกาลต่อไปได้ ตรงนี้เนี่ยกรรมาธิการต้องชี้แจงว่าที่เขาเขียนว่าเพื่อยังชีพเนี่ย แค่ไหนอย่างไร และที่สำคัญครับคือยูป๊อปหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนั้นไม่ได้บังคับให้นักปรับปรุงพันธุ์เนี่ย ไปบอกว่าต้นสายเนี่ยมาจากประเทศไหนอันนี้ผิดมาก เพราะฉะนั้นต้นประเทศเนี่ยก็ไม่ได้รับผลประโยชน์แบ่งปันผลประโยชน์เลยตรงนี้เนี่ยต้องเร่งเลยครับว่าจะต้องให้สามารถแบ่งผลประโยชน์ได้ และเขาก็บังคับว่าภายในสิบปีเนี่ยยังไงก็ต้องจดทะเบียน บัตรบัตรให้เขาให้ได้ซึ่งตรงนี้เราคงต้อง เจรจาต่อรองเพราะเป็นการเปลี่ยนผ่าน วิถีชีวิตของชาวบ้านเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับการทำนาการแลกเมล็ดพันธุ์การเปลี่ยนแปลงการใช้วิถีชีวิตการทางวัฒนธรรมเนี่ยเขาสามารถ ไปทำให้เพื่อนบ้านได้แล้วแต่ตรงนี้เป็นข้อกังวลที่เราต้องทำให้ชัดเจนว่าการแลกเปลี่ยนต้องทำได้ แล้วก็ที่สำคัญคือวิถีชีวิตต้องเป็นอยู่ให้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่องนี้ก็คืออันที่สองก็คือเรื่อง ที่เราบอกว่าอยากให้ประเทศไทยเนี่ย เป็นศูนย์กลางเมล็ดพันธุ์ของพืชเขตร้อนชื้นเนี่ยผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลย ขณะนี้ประเทศไทยมีประเทศเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางอาหาร หลัก ประเทศอื่นเนี่ยไม่มีอะไรที่พร้อมเท่าประเทศเราไม่ว่าจะภูมิอากาศต่างๆแต่เรากลับด้อยในเรื่องของเมล็ดพันธุ์พันธุ์พืช อย่างที่ผมเองคณะในฐานะที่เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาราคาผลิตผลเกษตรกรรมท่านประธานณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณท่านวีรกรเนี่ยได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสองสามครั้ง ไม่ว่าจะเป็นกรมข้าวกรมวิชาการสวกต่างๆทุกคนมารวมกันเนี่ยงานวิจัยเนี่ยกรมการข้าวมีนักปรับปรุงพันธุ์เนี่ยมีแค่สามสิบแปดราย มีเทคโนโลยีห้าสิบแปดรายทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สองร้อยสิบเอ็ดราย ทั้งทั้งที่เป็นเรื่องใหญ่มากที่จะต้องดูนักปรับปรุงพันธุ์แต่ว่างบประมาณปีที่แล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบสามล้านปีนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดล้านปีหน้าเขาขอไปสี่ร้อยสี่สิบล้านก็ถูกตัดเพราะอะไรเพราะงบไปพูนรวมอยู่กับกระทรวงอวและเป็นก้อนใหญ่ที่เขาจะดีเฟนต์นั้นไม่ได้ดังนั้นเนี่ยต้องดูว่าถ้าเราแยกไม่ได้ก็ต้องเป็น priority แรกในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์ให้มีสายพันธุ์ที่ดีเพื่อเราจะได้เป็นข้อสำคัญเพราะเราต้องการที่จะเป็นศูนย์กลางพันธุ์พืชเนี่ย เราต้องใช้ประโยชน์ตรงนี้ถ้าเรามีพันธุ์ที่ดีเราสามารถ ไปประเทศอื่นๆเป็นเหมือนเป็นเจ้าเป็นหลักเป็นฮับของนี้เลยแต่ขณะนี้เราด้อยมากเรื่องงบประมาณบุคลากรหรือแม้กระทั่งพันธุ์ข้าว นะครับต้องใช้เวลาเจ็ดปี ในการผสมสายพันธุ์ ซึ่งทราบว่าทางปรมาณูทางใช้แสงไอออนเนี่ยจะมาช่วยจะลดเวลาเหลือสามปีครึ่ง ซึ่งท่านรัฐมนตรีประพัฒน์มาชี้แจงในกรรมาธิการ เรื่องเมล็ดพันธุ์เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าขณะนี้เนี่ยชาวนาต้องการพันธุ์ข้าวประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านตัน ปรากฏว่าที่สำคัญเขาเก็บไว้ใช้เนี่ยประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ในตลาดเนี่ย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือเก็บไว้ใช้เนี่ย แปดแสนเจ็ดหมื่น ตัน ไว้ใช้เนี่ย ห้าแสนเจ็ด ใน ห้าแสนเจ็ด เนี่ยยังไม่ได้ดูแลอย่างดี ศูนย์พันข้าว ยี่สิบแปด ศูนย์ ศูนย์ชุมชนข้าว ข้าวชุมชนก็น้อย ในส่วนที่เขามีอยู่ก็ไม่มีการแลกเปลี่ยน นี่คือหลักที่รัฐบาลต้องทุ่มเทตรงนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะครับ ในเรื่องของเกษตร นอกจากนั้นก็คือในเรื่องของทางด้านการแพทย์นะครับ สาธารณสุข ผมเรียนว่าเราเนี่ยอยากให้ประชาชนใช้ยาที่มีคุณภาพดี มีทางเลือก และยาต้องถูก ยามีสองประเภทท่านประธาน คือยาที่เป็น original หรือยาต้นแบบที่จากต่างประเทศ และยาสามัญที่เรียก generic นะครับ เป็นยาที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันแต่ถูกลง ถ้าเราเข้า ยู ป๊อป เนี่ยมีความกังวลว่าเรามีโอกาสที่จะใช้ยาแพง เนื่องจากมีเรื่องของ patient linkage นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมต้องเรียนว่าเราคงต้องดูว่าทำอย่างไร เพราะถ้าเกิดเราลดเรื่องของการใช้ยาให้เขามา generic name เนี่ยเข้าได้เร็ว โดยที่เขามีข้อบังคับว่าอาจจะมีการบังคับชั่วคราวฟ้องศาลทำให้เกิดข้อกังวลในการพิสูจน์สิทธิ์นี่คือเรื่องสำคัญ เรื่องที่สองคือเรื่อง ซี แอล นะครับ Compulsory Licensing นะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญเพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นเนื่องจากกฎของเราที่จะทำเนี่ยมีอยู่สามเรื่อง คือหนึ่งเรื่องฉุกเฉิน สองเรื่องเป็นภัยทางสาธารณสุข และสามคือเรื่องการที่ไม่เกิดหวังผลกำไร ขณะนี้ถ้าสอดคล้องกับโควิด สิบเก้า เนี่ยเกิดสมมุติมียาขึ้นมา แล้วมีการจดสิทธิบัตรแล้ว เกิดยาแพงเนี่ยถ้าเราไม่มีตรงนี้คือเราทำ ซี แอล ไม่ได้ เหมือนในอดีตที่เราทำแล้วเมื่อปี ห้าสาม นะครับ สี่แปดถึงห้าสาม เนี่ยเราประหยัดเงินไปตั้ง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย กว่าล้าน เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญเรื่อง ซี แอล ประเด็นที่สามก็คือในเรื่องของอ่าทางด้านทรัพย์สินทางปัญญานะครับ เรื่องของการทรัพย์สินทางปัญญาเรื่อง Trade Relating Aspect หรือ ทิปเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำแล้วแต่เขาบอกว่าเราถูกบังคับโดยอย.กังวลนะฮะว่านั่นคือเป็นการเวนคืนทรัพย์สินหรือว่าเป็นการเอาประโยชน์เข้ามาทางอ้อม ซึ่งตรงนี้เป็นความกังวลนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเรียนเรื่องอื่นขึ้นคือเรื่องของเรื่องทางด้านการค้าเศรษฐกิจก็มีปัญหาเรื่องของที่บอกว่าเรื่อง ไอ เอส ดี เอส นะครับ เพราะว่านักลงทุนจะมาฟ้องได้ในเป็นประเด็นสำคัญ สุดท้ายผมจะเรียนถามว่าขณะที่เราทำเนี่ยอยู่ในช่วงที่รัฐบาลของอเมริกาเนี่ยยังเป็นของประธานาธิบดีทรัมป์อยู่ ขณะนี้เปลี่ยนเป็นท่านโจไบเดนเนี่ยเราจะมีแนวคิดอย่างไรว่าเขาจะกลับมาอยู่ ซี พี หรือไม่ หรือจะมาทำในแค่ อินโดแปซิฟิก ทำในกลุ่ม เล็กๆเพราะว่าถ้ากลับเข้ามาเนี่ย ซี พี มัน rigid มากสิบปีต้องเข้าบังคับให้เข้าเนี่ยเราจะปฏิบัติการยังไงแต่ที่เสนอจริงคือเราต้องเตรียมความพร้อมในทุกด้านงบประมาณนโยบายบุคลากรต่างๆหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์การแพทย์เนี่ยที่เก่าเนี่ยที่เก่าเข้ามาเสมือนใหม่เนี่ยถ้าเราไม่เขียนปุ๊บเขาบอกว่าเราจะบอกไม่เอาเขาบอกกีดกันแต่ถ้าเอามาคุณภาพไม่พร้อมประโยชน์คนไข้เป็นอย่างไรคนไข้ลำบากเดือดร้อนและขยะอีกด้วยนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไป